ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำครับตัว Authent Wi-Fi ครับสำหรับทุกท่านที่จะไปใช้ตัวทำ Portal Login สำหรับ Apartment นะครับ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ หรือว่าร้านเกมนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวฟรีครับ เป็นชื่อว่า RADIUSdesk สองสิบเจ็ด นะครับไอตัวนี้นะครับ ผมเป็นตัว VMware นะครับ ก็สามารถที่จะล็อกอินได้ผ่านหน้าเว็บ ตัวนี้เป็นตัวระบบนะครับ ซึ่งตัวระบบจริงๆคือใช้คำสั่ง root นะครับแล้วก็ admin นะครับลองใช้ดูนะครับ root อ่า system admin ครับ S S T system โอเค ผ่านครับ ตัวนี้มันจะบอกว่า ไอ พี ของเราเป็น ไอ พี อะไรครับ ซึ่ง ไอ พี ของผมตัวนี้เป็น ไอ พี ที่สามารถ manage ผ่านหน้าเว็บแล้วก็ Authent ได้ครับ ซึ่งหลักการมันก็คือการใช้ตัวนี้ครับคั่นกลางระหว่างตัวเราเตอร์ Wi-Fi แล้วก็ตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาให้ดูหน้าตาตัว config หน้าเว็บนะครับ โอเค มาต่อครับ หลังจากนั้นผมใช้คำสั่ง command ครับ ในการดูว่า ไอ พี นี้เป็น ไอ พี อะไรครับ ซึ่งตัว VMware ครับจะได้ ไอ พี มาจากตัว VMware ที่แจกจ่ายให้ครับ ซึ่งผมมองลองมองดูจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเป็น bridge นะครับ เป็น bridge คือสามารถรับ ไอ พี จริงจากตัวเราเตอร์เลยครับ ก็เอาตัวนี้ไปกรอกครับ หนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งนะครับ ก็ทำการกด Advanced ครับ เพราะว่า Security มันเป็นแบบ เอช ที ที พี เอส ซึ่งยังไม่ได้รับการรับรองครับ ก็กด Access ครับทำไมเกิดอะไรขึ้นลองรีมูฟออกลองครับ โอเค Advanced ผมจะลองใช้ตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น ไอ พี ครับ โอเค กด อ ที่เป็นตัวเบอร์นี้ครับ A A A หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด แปด หนึ่งห้าสาม เอ เอ ไอ พี แลนเราสักครู่ครับ ก็ต่อครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้เก่ง Command Linux นะครับเลยไป search ดูครับ ว่า ไอ พี ตัวที่ ตัว Radius เราเนี่ยได้ ไอ พี อะไรครับ หลังจากดูแล้วนะครับ ก็จะได้ ไอ พี ที่เป็น bridge ที่ได้มาจากตัว ที่ได้มาจากตัวของเราเตอร์ตรงๆครับผมดู ไอ พี ก่อนว่า มันได้ ไอ พี อะไรนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ จุดสี่ห้านะครับผมใส่ว่าจุดสี่ห้า ไม่ใช่ มันเป็น bridge ไอ พี จุดหนึ่งจุดสองห้า ไม่ใช่ โอเคครับผม จากนั้นผมใช้คำสั่งครับ ไอ พี if config if นะครับ แล้วก็เป็น bridge ครับ เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด จุดหนึ่งสี่ห้า ครับ ก็ทับ slash rb หน่อยครับ แบบนี้ครับ ไม่มี s นะครับ โอเค ก็จะเข้ามาหน้าตัว Radius นะครับ โอเค ในตัว Authent ตัวนี้ก็จะเป็น root admin นะครับ R O O D L D A D ในตัว VMware ผมเซตแบบนี้นะครับ เซตแบบตัวนี้เป็น bridge นะครับ ให้เป็นตัวจริง ให้เป็นตัว ไอ พี จริงจากตัวเราเตอร์ครับ ตัวนี้เป็น VMware สอง ก็ประมาณนี้ครับ พอจะเข้าทุกท่านครับ ขอนำเสนอการเข้าหน้าตัว Radius นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวฟรีครับ เมนูก็มีมากมายครับ ตัว Setting ก็มีครับ ตั้งชื่อได้นะครับ ปุ๊บ มาดูที่เมนูครับ เมนู Search นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่า เอ่อ เป็นหน้ากราฟนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ว่า ตัวนี้ไม่มีอะไรเนาะนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ก็มีหน้า Radius Client Password Manager Active Monitor ครับ ก็มีเรื่องของ User มีอะไรพวกนี้ครับ เยอะแยะมากมายครับ ตัวนี้ปิดได้ครับ ปิดได้นะ ปิดตัวนี้ได้ครับ เอามาดูเมนูทางซ้ายครับ อยู่ทางซ้ายมือครับ อ่า มันตัวนี้ครับ ตัวรูปปริญญา ก็จะมี น่าจะเป็น User นะครับ โอเคครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้ในการทำงานจริงๆกันครับ อันนี้จะมาทัวร์เมนูให้ดูครับ นี่ครับตัว User สามารถออก Voucher ได้นะครับ Voucher ครับ ลองแอดดูสักตัวหนึ่งเนาะ Select นี่เราต้อง select admin ก่อน ตัวนี้ Profile มีประมาณนี้ครับ How to many แบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงครับ Active เอส ดี ตัวนี้เหมาะเอาไปทำเป็น Portal นะครับสำหรับเก็บตัว User นะเป็น Radius สำหรับเก็บ User ต่างๆครับ ใช้งานครับ เดี๋ยวผมจะพาใช้งานจริงครับ เดี๋ยวตัวนี้พาทัวร์เมนูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ คร่าวๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโปรไฟล์ในการสร้างโปรไฟล์ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ก็มีให้ประมาณนี้ครับ ลองสำหรับตัวหนึ่ง ใช้ตัวแอดมินนี่นะครับปึ๊บเข้าไปสร้างชื่อ name test next โอเค มาแล้วครับ test ก็จะมาเลือกว่า นี่ครับ โอ้ ผลิตภัณฑ์เยอะมาก ที พี Link ที่ โอเคต่อครับ ก็มาดูเมนูนี้ครับ Radius Allo Client โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทัวร์เมนูก่อนนะครับ จะพา test ดูว่าสามารถต่อแล้วจะทำงานยังไงได้นะครับ เมนูเยอะมากครับ เมนูเยอะมากนะครับ นี่ครับ มี วี พี เอ็น ด้วยนะครับ นี่ รีโมท นี่คือกูนะครับ เป็นตัวที่ สร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าใช้ฟรีหรือเปล่านะครับ หรือว่า มีการจำกัดอายุการใช้งาน อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาจากเอง ว่าน่าจะใช้ฟรีนะครับ เป็น Radius ที่เราสร้างมาให้ใช้ฟรีนะครับ ให้ใช้ฟรีเลยนะครับ หลักๆมันแค่หลักๆตัว Radius คือเรื่องของการทำ Authent การทำตัว ใช้ Internet นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ config นะครับทำการ config ไปด้วยกันนะครับ เรื่องของการ Authent Wi-Fi ดูหรือการใช้อินเทอร์เน็ตดูครับ ก็คลิปนี้สำหรับ ก็ขอการรีวิวตัว Radius ตัวนี้ก่อนนะครับ